สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ชายแดนแม่สอด ตลาดริมเมยกันทุกคน ของก็ยังเยอะอยู่ เราจะให้ดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ดูดิมีอะไรมากมาย เราก็ซื้อกันนะฮะบุหรี่นะฮะ นะ เดี๋ยวเลือกไว้ก่อน นู่นอะไปนู่นเลยนู่น ข้างบนนี้แดดร้อนอยู่นะ แดดเริ่มร้อนแล้ว บุหรี่เหล้าก็มีครบนะฮะ มีทุกยี่ห้อ อยากกินอะไร ซื้อได้นะฮะหอมกระเทียมก็มีนะ หัวใหญ่ๆด้วยนะ เดินเลือกซื้อกันเอาได้เลยโอ้โหคน มีอาหารทะเลก็มีเนี่ย
เอาอะไรจ้าป่าเฮกุ้งให้เอาไหม
เห็นปะ เตรียมตังมาอย่างเดียวทุกคนมาเนี่ย ฮะ ไม่รู้อะ
แดงอันนี้อ่ะ
ดู ยาวไปถึงตรงโน้นเลยทุกคน
ยาวไปยาวไป
ยาวไปเลย เตรียมตังค์ไว้พร้อมแล้วกันมาซื้อของอะไรทุกคน
เอาก็เตรียมเดินไม่เก็บแล้วไม่เก็บ
ภาษา เดี๋ยว
แล้วอย่างเงี้ย
มีหลายอย่างเลยทุกคน เดินเมื่อยอ่ะ บอกได้เลยแดดร้อนมาก
เอาไหมป่านี้เอาไหมแม่เอาปลาหมูให้เอาไหม
แต่แดดร้อนมากทุกคน
เอามาดูได้มา เอากุ้งแห้งไปให้ อันนี้เอาพี่
กุ้งแห้งด้วย ไม่ไหวแล้วทุกคนร้อน
มีอะไรนะเหมือนกันทุกร้านเหมือนกันทุกร้าน
เข้ามาดูในตลาดที่สวยๆ ของสวยของงามกันทุกคน ให้ฉายให้ได้ดูว่าเขามีอะไรสวยๆงามๆนะฮะ นี่คนกำไลสร้อย สวยๆทั้งนั้นเลย ใช่ ทั้งกำไลทั้งสร้อย
เฮียเข้าไปไหนอ่ะ เฮียแค่ไม่มาเหรอ ไปซื้อฟานไฟไหม
อะไรนะคะ
เฮียเขายังไม่มาเหรอ
ค่ะ
ไฟครับไฟ
ไปซื้อไฟ
อ๋อใช่
กับป้าซื้อประจำ
จ้าซื้อ
จำได้
ไฟฉายใช่ไหมป้า
เดี๋ยวจะเอาไปไม่จะเอาไปขายหัวเดียวที่25
จ้ะ
สอง
แก้วกาแฟ
ให้ดู
วันนั้นป้าเอาไปนี่ลูกนี้ค่ะ
มีแก้วกาแฟด้วยอะ
ลูกนี้
เท่าไหร่ส่งเท่าไหร่
เอากี่อันนะคะหนูจำป้าได้มาซื้อประจำอยู่
ไม่สวยเลย
ไม่เท่าไหร่อะ
ให้ป้าการเดี๋ยวก็ตัดสิน
หึ
เอาประมาณนี้ค่ะหนูจะนอนขายแล้วก็
ไม่ถามก่อน
ยกให้ทีเดียวเลย
สักลมลม
ถามก่อน
อันนี้วันนี้
เฮ้ยเย็นอยู่ทุกคน
ป้าเอาตัวนี้ไปอันนี้สี่ อันนี้สี่ทำพิเศษน้องจำได้นะเอาไป
เย็นมากอยู่
เท่าไหร่นะ
ส่วน
มีเครื่องเสียง
วันนั้นป้าเอาไป210 อันนี้หนูให้ราคา270อันนี้80
ร้องเพลงได้เลย
ใหญ่เลยเนี่ย อย่างนี้ค่ะ
ตัวนี้นี่ถ้าตัวนี้นี่จากนั้นได้ปะจากนั้นนี่จากนั้น
ไปโกนผม
เท่าไหร่อะ
ได้เลย400กว่า ทีนี้อันนี้ก็จะ
ด้วย
เท่าไหร่
คนไม่ค่อยเยอะ
350แต่ราคาส่งให้
บางร้านก็เปิดบางร้านก็
ไม่
ให้ป้า
ไม่เปิด
เอา100 กว่าพอ
พัดลมเนี่ยนี่เอานี้เลยเนี่ยใหญ่ดี
100กว่า 270
เอาใหญ่ๆเลย
ตัวละ
เหลือ70ค่ะ
ซื้อไป50อะไร
หิ้วไปเลย
เอาประมาณกี่เขาไม่ค่ะเอา
ยังมีอีกเยอะข้างในอ่ะ
จะลงของไหมเขาแต่สมัยหน้าป้า
คน ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดไทยสามัคคี
เราไป
วัดหลวงพ่อทันใจกันฮะ
เดินเข้าไปใน
สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายเข้าไปดูเลยนะฮะ
อ๋อข้าวดงไฟ
เดี๋ยวหันกลับลงหันกล้องไปให้ดู นี่ทุกคน จะพามานะข้างในสวยทุกอย่างเลยบรรยากาศดีมาก
เคยมาเหรอ
สวยมาก คือดีมากวัดไทยสามัคคี โอ้ย วิวถ่ายรูปเยอะมากทุกคน มาให้ได้เลยทุกคน คือดีไปหมดอะ คือมันเลิศไปหมดเลยอะ มีให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยสถานที่ถ่ายรูปนี่ต้องหมีนะพี่ ต้องหมีต้องหมีไปเข้าเฟรมดิ
ไม่ไหว
ขอถ่ายรูปกันนะจ้านั่งตรงหมีน่ะ นี่เราพามาเจดีย์ชเวดากองจำลองใช่ไหมน่าจะใช่แหละ พระพุทธรูป สวยมาก เขาแกะสลักมาได้เลิศมากทุกคน สุดยอดจริงๆ สวยมาก โอ้ เลิศหรูอลังการ โอ้
มาเที่ยววันนี้ก็จะพากลับเลยใช่ไหม
ไม่รู้อะต้องถามคนขับ มาถึงแล้วจ้า เจดีย์ สูงเสียดฟ้า บรรยากาศดีด้วย สวยงามมากทุกคน โอ้ มาให้ได้ทุกคน วัดไทยสามัคคี เหลืองอร่ำ โอ้ คือดีทุกอย่างเลยทุกคน วันนี้วันหยุดนะแต่ไม่ค่อยมีคน โอ้ ข้างหน้าตรงไหนอ่ะ โอ้ ข้างในสวยมาก เข้าทางไหนเนี่ย อันไหนข้างหน้าอันไหนข้างหลังอะ ไม่รู้อะ อันนี้น่าจะข้างหน้าแหละเนี่ย มี รูปปั้นพระเกจิเยอะแยะเลย อุ้ยข้างในสวยมากจริงๆอุ้ยมีของ วัตถุโบราณสมัยเก่าด้วย สวยงามมาก สมัยไหนเนี่ย สมัยไหนเนี่ยทุกคนดูดิ โอ้ สมัยโบราณโบราณ ภาพความเก่าเนี่ย สวยจริงๆทุกคน พญานาค โอ้ เจ้าแม่กวนอิม สวยมากทุกคน ปู่พญานาคทุกคน พระเกจิก็เยอะ รูปปั้นพระเกจิ ชื่อดังเลย หลายรูปเลย สวยมากพระแก้วมรกตหลากสีมาก สีประจำวันเกิดป่ะเนี่ย ใช่ไหม น่าจะสีประจำวันเกิด นี่วันอาทิตย์สีแดง สวยมาก โอ้ เหมือนองค์จริงมาก สวยจริงๆ พ่อปู่แม่ย่า ขอตัวไปไหว้พระก่อนนะจ๊ะ นี่อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพะวอ ไหว้ศาลพ่อพะวอ นี่ทุกคน เดี๋ยวจะหันไปให้ดู เจ้าพ่อพะวอ ศาลเจ้าพ่อพะวอ ดูสิ เรามาถึงศาลพระเจ้าตากที่สุดท้ายก่อนจะกลับบ้านแล้ว ออกมาจากรถร้อนเลย ออกมาจากรถร้อนเลยทุกคน โอ้ยเมื่อยทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายเข้าไป ศาลพระเจ้าตากกัน ร้อนอุ่มๆเลย เหมือนไอมันขึ้นจากนั้นพื้นอะ
ไอความร้อน
จะพาขึ้นไปไหว้ ธูปเทียนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปซื้อธูปเทียนก่อนทุกคน กำลังจะไหว้ ซื้อดอกไม้ธูปเทียน กำลังจะจุดเทียนจุดธูป เอาออก อ่ะ เอาเหรอ ไหว้จากข้างหน้าเสร็จ เข้ามา ศาลพระเจ้าตาก แล้วนี่ทุกคน คือดีมาก สวยงามมากค่ะ ผนัง ประวัติพระเจ้าตาก รูปภาพ แล้วเราก็ เจ้าพ่อพระเจ้าตากนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว วัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ